เรียนสินรินทร์วิทยาของเราเช่นกันค่ะค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อแสดงการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอและท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งค่ะ
และก็สำหรับ ผู้บริจาคนะ
ด้วย ทำไมต้องหันไปตรงนู้นดีกว่ามั้ง
เคินวะ นี่
ค่ะท่านรองอารุณีนารามเป็นผู้ รับมอบแทนค่ะ
ค่ะสำหรับคุณพี่จันฉายคนึงเพียรนะคะเป็นภรรยาของคุณ ท่านผู้อำนวยการมานิตคนึงเพียรซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ผู้การเนี่ย
ในวันนี้ท่าน ได้มอบน้ำใจ ให้กับโรงเรียนสินรินทร์วิทยานะคะเป็นเงินสดจำนวน 100,000 บาท
เขาไปช่วงไหนช่วงหลังจากมอบใช่ไหม อะไรนะผู้การไปช่วงไหนหลังจากมอบใช่ไหม
ค่ะลำดับต่อไปค่ะวงกันตรึงสินรินทร์รวมใจเป็นจำนวนเงิน 121,111 บาทค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างหน้านะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะขออภัยค่ะ112 บาทค่ะ ซึ่งยอดนี้นะคะก็ยังไม่ใช่ยอดที่เป็นยอดสุทธินะคะยังคงหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับวงกันตรึงสินรินทร์รวมใจค่ะ
วันนี้
ค่ะลำดับต่อมาคุณสุปราณีจารุสิทธิโนค่ะบริจาคเงินเป็นจำนวน 106,000 บาทค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
100,000นะครับคุณครู ตั้งแต่สมัยแรกๆนะฮะตั้งแต่โรงเรียนเปิดใหม่ๆคุณครูก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะท่านต่อมาค่ะคุณณัฐพงษ์แสงทองค่ะ บริจาคเงินเป็นจำนวน 50,000 บาทค่ะ ค่ะท่านต่อมาค่ะคุณปิยรัตน์ไพรศิลป์ค่ะบริจาคเงินเป็นจำนวน 94,553 บาท.75 สตางค์ค่ะ ค่ะและคุณอรุณีนารำค่ะหรือว่าท่านรองผู้อำนวยการอรุณีนารำนะคะบริจาคเงินเป็นจำนวน 54,816 บาทค่ะ ค่ะขอเชิญท่านผู้มีอุปการะคุณที่ได้รับโล่นะคะร่วมบันทึกภาพกับท่านนายอำเภอและท่านผู้อำนวยการสารพสภาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้มีอุปการะคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอเรียนเชิญท่านนั่งพักผ่อนยังจุดรับรองค่ะและท่านนายอำเภอยังคงอยู่ต่อเพื่อมอบเกียรติบัตรให้กับ ผู้ที่มี